วันนี้วันพระ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
โอวาทธรรมนะครับ หรือว่าแสดงพระธรรมเทศนาฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีของพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมทำบุญทำกุศล เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาในวันนี้ ซึ่งในลำดับนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวงได้เมตตาขึ้นนั่งประจำ บนธรรมะแสดงธรรมแล้ว
พุทธัสสะ ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ธรรมิกถา บัดนี้ อาตมภาพ จักได้ชี้แจงแสดงพระ สัทธรรมเทศนาในธรรมจักรกัปปวัตตนกถา พอเป็นเครื่องสดับสติปัญญา ฉลองศรัทธาบารมี กุศลบุญญาราศีจริยาสัมมาปฏิบัติ